คนเลาะฟ้า ลมเย็นของยามค่ำพัดผ่านยอดไม้ใหญ่ เสียงจิ้งหรีดเรไรดังระงมทั่วทั้งดงห้วยผาเวียง กลางความมืดมิดนั้น มีเงาร่างของพระธุดงค์รูปหนึ่ง เดินเท้าเปล่าผ่านเส้นทางรกชัฏที่ไม่มีผู้คนสัญจร จีวรของท่านขาดเป็นริ้วๆ ดวงตาดูลึกลับและเต็มไปด้วยความหม่นหมอง พระรูปนั้นมีนามว่า หลวงตาอาคม ก่อนจะบวชท่านเคยเป็นหมอไสยศาสตร์มาก่อน เป็นคนเก่งในทางเวทมนต์อาคม แต่เมื่ออายุราวสี่สิบต้นๆ ท่านเกิดความเบื่อหน่ายทางโลก อยากหาทางหลุดพ้น จึงเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ทว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านไม่เคยละได้เลย คือความหลงไหลในวิชาอาคม ในช่วงแรก หลวงตาอาคมยังปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เดินธุดงค์ ปลีกวิเวก นั่งสมาธิกลางป่าดง แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความสงบกลับกลายเป็นความเงียบที่น่ากลัว เสียงหัวใจของตนเองกลับดังขึ้นมาแทนเสียงระฆังแห่งธรรม ท่านเริ่มคิดว่า ถ้าธรรมะไม่ช่วยให้พ้นทุกข์ได้เร็ว ก็คงต้องอาศัยอาคม คืนหนึ่งในป่าลึก เสียงฝนตกโปรยปลายลงมาท่ามกลางสายหมอก หลวงตาอาคมนั่งภาวนาใต้ต้นไทรใหญ่ ขณะหลับตาอยู่นั้น ท่านได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นในใจ เสียงที่ไม่ใช่เสียงมนุษย์ เจ้าต้องการพลังหรือไม่ พลังที่เหนือกว่าธรรมะ พลังที่แม้เทวดายังต้องเกรง ท่านลืมตาขึ้นช้าๆ ดวงตาเป็นประกาย ถ้าพลังนั้นช่วยให้ข้ารู้แจ้ง ข้าก็ยอม งั้นจงเรียกข้าว่า เงาแห่งอาคม ตั้งแต่นั้นมา พระรูปนี้เริ่มศึกษาคาถาแปลกๆ จากคัมภีร์โบราณที่ขุดได้จากวัดร้าง คัมภีร์นั้นเขียนด้วยอักษรขอมเก่า ตัวหนังสือมีรอยเลือนเหมือนถูกไฟเผา ในหน้าหนึ่ง มีคำจารึกว่า ผู้ใดอ่านคาถานี้ ต้องกล้ารับผลแห่งกรรม ผู้ใดเรียกเงาแห่งอาคม จะได้ฤทธิ์แต่ต้องสูญเสียสิ่งที่เรียกว่า ใจคน หลวงตาอาคมหัวเราะเบาๆ ใจคนมันไม่จำเป็นหรอก ถ้าข้าได้อำนาจแห่งอาคม คืนถัดมา ท่านจุดเทียนดำสามเล่ม วางหัวกะโหลกสัตว์ไว้ตรงหน้า เสียงสวดมนต์ในภาษาขอม ดังแผ่วๆผสมกับเสียงลมพัด บรรยากาศรอบตัวเริ่มเย็นจัดราวกับอยู่กลางเหวนรก ณกะลังกะลัน มะมะโสโส พันธะอาคม ทะลุสังขารา เงาดำจากแสงเทียนเริ่มขยับ ราวกับมีชีวิต สายลมกระโชกแรงจนเปลวเทียนดับวูบ และในความมืดนั้นมีเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นรอบกาย ดี เจ้าคือผู้สืบทอดแห่งเงาแล้ว ตั้งแต่นั้นมา พระรูปนี้เริ่มเปลี่ยนไป ท่านไม่ฉันภัตตาหารกับชาวบ้าน ไม่พูดคุยกับใคร มักหายตัวเข้าป่าลึกไปนานหลายวัน บางคืนมีคนเห็นแสงสีดำลอยอยู่บนยอดไม้ สัตว์ในละแวกวัดเริ่มหายไปทีละตัวทีละตัว กระทั่งชาวบ้านเริ่มพูดกันว่า วัดหลวงตาอาคมไม่ใช่วัดแล้ว มันกลายเป็นป่าอาถรรพ์ อยู่มาคืนหนึ่ง ชาวบ้านสองคนที่เข้าไปเก็บของป่าแถววัด ได้เห็นภาพหลวงตาอาคมนั่งหลับตาอยู่หน้าศาลาเก่า แต่รอบตัวมีควันดำพุ่งออกจากพื้น ในควันนั้นมีเสียงครางของคนมากมาย เหมือนเสียงวิญญาณที่ถูกจองจำ ชาวบ้านรีบหนีแทบไม่ทัน เมื่อกลับมาถึงหมู่บ้าน ต่างพากันเล่าเรื่องนี้ให้กับพรานผู้หนึ่งฟัง พรานนั้นชื่อขุนดง เป็นพรานเก่าที่มีชื่อเสียงทางวิชาอาคมเหมือนกัน เขาเคยร่ำเรียนคาถาอยู่กับพระอาจารย์สายขาว ชื่อว่าหลวงพ่ออิ่ม ซึ่งเป็นอาจารย์ที่เน้นใช้ธรรมะกำราบไสยศาสตร์ ขุนดงฟังแล้วก็รู้ทันทีว่า ของในตัวพระรูปนั้นมันแรง และมันกำลังกลืนกินวิญญาณของท่านเอง เขาจึงอาสาจะขึ้นไปดูที่วัดนั้นในรุ่งเช้า เช้าวันถัดมา หมอกหนาทึบคลุมทั่วหุบเขา ขุนดงสะพายปืน ใส่ตะกรุดคาดเอว และพกผ้ายันขาวที่หลวงพ่ออิ่มให้ไว้ ถ้าเจอของดำให้ใช้ผ้านี้พันมีด แล้วสวดบทอุดอาคมสามจบ ขุนดงเดินลึกเข้าไปตามทางเก่าที่มีผู้คนใช้ แต่วันนี้กลับเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเหมือนเลือด ต้นไม้ใหญ่หลายต้นมีรอยข่วนคล้ายกรงเล็บ จนกระทั่งเขามาถึงหน้าวัด หรือสิ่งที่เคยเป็นวัด เจดีย์เก่าเอนพังลงบางส่วนศาลาไม้หักพังเหมือนโดนพายุ กลางลานวัดมีเงาดำหมุนวนเป็นวงกลม เสียงสวดแปลกๆดังมาจากกุฏิในป่าณกะลังกะลัน มะมะพันธะอาคมทะลุสังขารา ขุนดงเดินช้าๆเข้าไป ในกุฏิหลวงตาอาคมนั่งหลับตาอยู่ บนเสื่อผืนเก่า รอบตัวมีเทียนดำปักเป็นวงใหญ่ และกะโหลกสัตว์ตั้งเรียงราย ดวงตาของท่านลืมขึ้นอย่างช้าๆเป็นสีแดงเข้มเหมือนถ่านไฟ โยมมาทำไมที่นี่ไม่ต้อนรับคน ขุนดงยกมือไหว้ ข้ามาด้วยความเคารพ แต่ขอให้หลวงตาเลิกเล่นของดำเถอะ ของมันกำลังกินตัวท่านเอง หลวงตาอาคมหัวเราะเบาๆเสียงนั้นไม่ใช่เสียงพระ แต่เหมือนเสียงของบางสิ่งที่แฝงอยู่ข้างใน ของหรือธรรมมันก็เหมือนกัน ถ้าใครควบคุมได้มันก็ไม่อันตรายหรอกโยม แต่ตอนนี้ของกำลังควบคุมหลวงตา แสงเทียนดับวูบเสียงลมเหาดังสนั่นทั่วกุฏิ เงาดำจำนวนมากพุ่งออกจากพื้นหมุนวนรอบตัวหลวงตา ขุนดงรีบถอยหลังพร้อมชักมีดยันออกมาพันผ้าขาวไว้ณปิดณป้องณสะกดณอุทโร เสียงแผ่วเบาของคาถาแทรกเข้าในความมืดแสงจากมีดยันเปล่งออกมาราวกับแสงจันทร์ แต่หลวงตาอาคมกลับหัวเราะ แสงธรรมของโยมมันอ่อนเกินไป สำหรับของที่มาจากใต้โลกันทัน เงาดำพุ่งเข้าใส่ขุนดงจนร่างกระเด็นกระแทกฝาไม้ เลือดไหลซึมจากมุมปาก เขาเงยหน้าขึ้นมาพร้อมสวดดังยิ่งกว่าเดิมณชาลีติปิดตังมะมะอาคมสังครมังปัดออก เสียงเหมือนฟ้าผ่าดังขึ้นกลางวัด เงาดำหายวับไปครู่หนึ่งก่อนกลับมาเป็นร่างของหลวงตาอาคมเต็มตัว ผิวท่านดำคล้ำเหมือนถ่านดวงตาแดงก่ำและบนผิวหนังมีอักขระลุกเป็นไฟ โยมจะมาขวางทางข้าไม่ได้ ขุนดงตั้งสติใช้พระยันแปะกลางหน้าผากตัวเองแล้วภาวนา หลวงพ่ออิ่มช่วยลูกศิษย์ด้วยเถอะนะ ทันใดนั้น แสงขาวบริสุทธิ์ส่องลงมาจากยอดไม้ ควันดำที่คลุ้งอยู่รอบวัดค่อยๆจางหายไป เสียงหลวงตาอาคมคำรามออกมาอย่างเจ็บปวด แสงนั้นมันแผดเผาข้า ขุนดงใช้โอกาสนี้พุ่งเข้าไป เอามีดยันแทงลงกลางวงอาคมที่พื้น เปลวไฟสีทองระเบิดขึ้นพร้อมเสียงร้องโหยหวนของวิญญาณนับร้อย หลวงตาอาคมทรุดลงกับพื้น ร่างสั่นสะท้าน โยม ข้า ข้ามันสายไปแล้ว ของมันไม่ยอมออก ถ้ายังพอมีสติ ขอให้หลวงตาตั้งใจระลึกถึงพระรัตนตรัย แต่เสียงที่ตอบกลับมาคือเสียงหัวเราะปนร้องไห้ ข้าอย่างหลุดพ้น แต่ข้าเลือกทางผิด ร่างของหลวงตาอาคมเริ่มบิดเบี้ยว กล้ามเนื้อขยายตัว เขี้ยวแหลมงอกออกจากปาก ผิวหนังลอกเป็นคลุย ดวงตาแดงเรือง เสียงคำรามไม่ใช่ของคนอีกต่อไป แต่เป็นเสียงของปีศาจที่ถือกำเนิดจากอาคม ขุนดงยืนมองด้วยสายตาแน่วแน่ ของมันเข้าตัวแล้วจริงๆ เขากำมีดแน่นสวดมนต์ดังจนสะเทือนหุบเขา นะโมพุทธายะ อสังวิสุโล ปุสะภุพะ เสียงเงาดำแตกกระจายเป็นเศษผุ่น เสียงคำรามดังสะเทือนหุบเขา แต่ปีศาจในร่างหลวงตายังไม่สิ้นฤทธิ์มันพุ่งเข้าหาอีกครั้ง ขุนดงกระโดดหลบ พร้อมโยนตะกรุดเลนเข้าไปในวงไฟสีดำที่พื้น เสียงระเบิดดัง ตุ้ม เปลวไฟสีขาวลุกโชนทั่วบริเวณ
ร่างปีศาจเริ่มลุกไหม้ มันกรีดร้องอย่างทรมาน แต่ในดวงตาที่ไหม้นั้น มีหยดน้ำตาไหลออกมา ไม่ใช่ของปีศาจ หากเป็นของหลวงตาที่ยังเหลืออยู่ในส่วนลึกสุดท้ายของจิตใจ ข้า ข้าอยากกลับไปเป็นพระอีกครั้ง ขุนดงคุกเข่าลง พนมมือ หลวงตา จงกลับสู่แสงเถิด เปลวไฟดับลง เหลือเพียงขี้เถ้าดำๆ และผ้ากาสาวพัสตร์ที่ไหม้ครึ่งหนึ่ง เสียงลมสงบลง เหลือเพียงเสียงของธรรมชาติ ที่กลับมาอีกครั้งในรอบหลายปี ขุนดงนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นจนน้ำตาไหล สุดท้ายแล้ว วิชาอาคมมันไม่เคยผิดเลย มีแต่คนที่หลงในมันต่างหากที่พลาด เขาเก็บผ้าจีวรที่ไหม้ครึ่งหนึ่ง ขึ้นมาห่อไว้ในผ้ายันขาว แล้วเดินกลับลงจากดงห้วยผาเวียง แต่ในขณะที่เขาก้าวออกจากเขตวัด สายลมเย็นพัดผ่านเบาๆ และมีเสียงแผ่วดังขึ้น ขอบใจโยม ที่ช่วยข้าได้หลุดพ้น เสียงนั้นหายไปพร้อมกลิ่นหอมของดอกไม้ป่า ขุนดงยิ้มบางๆ ก่อนเดินหายไปในหมอกเช้า เช้าวันนั้น แสงอาทิตย์อ่อนๆ เริ่มส่องลอดผ่านหมอกเหนือยอดไม้ เสียงนกป่าร้องขานต้อนรับวันใหม่ ดงห้วยผาเวียง กลับมามีชีวิตอีกครั้ง หลังจากต้องอยู่ในอาถรรพ์มานานนับปี ขุนดงหันกลับไปมองวัดร้างอีกครั้ง เห็นเพียงเชาของเจดีย์เก่า กับเสาไม้ที่ไม่ครึ่งต้น แต่ในใจกลับรู้สึกสงบอย่างประหลาด ราวกับว่าทุกสิ่งได้สิ้นสุดลงแล้ว เขาเดินฝ่าหมอกลงจากเขา มุ่งหน้ากลับหมู่บ้าน ชาวบ้านที่เคยหวาดกลัว ต่างพากันออกมารับ เมื่อเห็นว่าเขากลับมาด้วยสีหน้าเรียบสงบ ขุนดง ของหลวงตา เป็นยังไงบ้าง ชายชราพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ขุนดงเงียบไปครู่ ก่อนตอบเบาๆ ท่านหลุดพ้นแล้ว ท่านไม่ได้อยู่กับของอีกต่อไป ทุกคนต่างพนมมือไหว้ ทิ้งความกลัวไว้เบื้องหลัง เสียงสวดมนต์เบาๆ ดังขึ้นจากปากของชาวบ้านบางคน ราวกับเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้พระรูปนั้น ขุนดงยืนหลับตา เงียหูฟังเสียงสวดนะโมตัสสะ ที่ลอยคลอไปกับสายลม น้ำตาเขาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เพราะตระหนักว่า ธรรมะต่างหาก คือสิ่งที่เหนือกว่าอาคมทุกแขนง หลายเดือนผ่านไป ดงห้วยผาเวียง ค่อยๆกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งกับบริเวณวัดร้างนั้นอีก แต่ทุกปีในวันเข้าพรรษา ขุนดงจะนำดอกไม้ป่าและธูปสามดอก ขึ้นไปวางตรงซากศาลาเก่า ที่เคยเป็นกุฏิหลวงตาอาคม เขาจะนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น นานเป็นชั่วโมง บางครั้งมีสายลมพัดหอมกลิ่นดอกจำปาป่า บางคราวมีเงาแสงอ่อนๆลอยผ่านเหนือศีรษะ เหมือนเป็นสัญญาณจากวิญญาณที่ได้รับการปลดปล่อยแล้ว ขุนดงมักพูดกับตัวเองเสมอ ของดีมีไว้ป้องกัน ไม่ใช่ไว้แสดงฤทธิ์ อาคมแท้ คือใจที่ไม่หลง ค่ำวันหนึ่ง เมื่ออาทิตย์ลับขอบเขา เขาเก็บข้าวของเตรียมออกธุดงค์ต่อ เพราะชีวิตของพรานผู้มีอาคม ไม่ได้จบลงตรงที่การปราบของดำ แต่มันเพิ่งเริ่มต้นในเส้นทางแห่งธรรม ก่อนออกจากป่า เขาหันกลับไปมองวัดร้างอีกครั้ง เงาแสงบางเบา เปล่งขึ้นบนยอดเจดีย์เก่า เหมือนรูปพระสงฆ์ยืนพนมมือ ยิ้มบางๆ ก่อนสลายหายไปกับหมอก ขุนดงพนมมือไหว้ด้วยความเคารพ ไปดีเถิดหลวงตาอาคม ขอให้ท่านได้พบแสงจริงในภพหน้า แล้วร่างของขุนดงก็ค่อยๆเดินลับหายไปในป่าลึก เหลือเพียงเสียงลมพัดผ่านใบไม้ และเสียงธรรมะที่ก้องอยู่ในใจผู้ที่ได้ยินเรื่องนี้ว่า วิชาอาคม ไม่เคยผิด มีแต่ใจคนที่หลงในมันต่างหากที่พลาดเอง
ไว้พบกันใหม่